ทดสอบปั๊มแฮนโดโล สามร้อยวัตต์สองแผงนะครับ นี่ อันนี้รอบวิ่งได้มากสุดที่ สี่พัน รอบนะครับ นี่นี่แม็กสุดที่ สี่พัน นะ แต่ว่าตอนนี้ทำได้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย รอบนะครับ นี่ ทดสอบสองแผง อันนี้เป็นแผงโมโนฮาฟสี่ร้อย วัตต์ หนึ่งแผง แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบ วัตต์ หนึ่งแผงนะครับ นี่ อันนี้เป็นทิศใต้นะ นี่นี่ อันนี้เราหันไปทางทิศตะวันตก รอบน้ำถือว่า แรงเลยนะ นี่เป็นปั๊มแฮนโดโล อันนี้เป็นระบบต่องาน ของเรานะครับ มีใส่ terminal ให้ ปกติถ้าเป็นกล่องจริงเราจะใส่ตัวคีบล็อกให้ด้วยนะครับ เป็นเป็นกิฟล็อกสองข้าง อ๋อคราวนี้จะจะลองยกแผงเข้าไปให้มันมีร่มอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นร่มอยู่บนแผงนะ เป็นแผงโมโนฮับ เวลามีร่มเนี่ย มันก็จะยังทำงานได้แรงอยู่ แต่ความแรงอาจจะลดลงเพราะว่ามีร่มอยู่นะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองดู ถ้ามันนุ่มก็ยังวิ่ง สามพันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับ นี่ ยังทำงานได้ดีอยู่ อันนี้ไม่ได้อยู่ที่ปั๊มอย่างเดียวด้วยครับ อยู่ที่คุณภาพของแผงแล้วก็ยี่ห้อของแผงด้วยนะครับ อยู่ที่การทดสอบ สามพันสาม ตัวนี้ดูดลึกได้ไม่เกิน สี่สิบ เมตรนะครับ ประมาณ สาม สามสิบ เมตรกว่านะกำลังดี อืมที่นี่เป็นการติดตั้งงานของร้านเรานะครับ อยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย นะ แต่ถ้าแดดเต็มเนี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พัน นะ ถ้าตั้งองศาได้ก็จะอยู่ประมาณเต็มที่ สี่พัน เลยวิ่งเต็ม สี่พัน รอบ ถ้าแผงคุณภาพดีนะครับ ถ้าแผงคุณภาพไม่ดี บางที่ซื้อวัตต์ไปเท่ากัน แต่อาจจะวิ่งได้แค่ สองสามพัน รอบนะครับ นี่ สอบช่วงเช้าไม่มีแดด อันนี้แผงนี่วางไว้ใต้หลังคาครึ่งหนึ่งนะนี่ครึ่งหนึ่งอยู่ในบ้านครึ่ง อันนี้ไม่มีแดด เป็นแบบครึ้มครึ้ม เป็นครึ้มถนนครึ้มครึ้ม น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ อันนี้จะได้รอบอยู่ที่พันเจ็ด มันก็ยังถือว่าไหลได้อยู่นะ นี่เป็นแผง สี่ร้อย วัตต์สองแผงนะครับ ถือว่าไหลได้เลยนะ อ่า พระอาทิตย์มาทางนี้นะครับ อันนี้เป็นทิศตะวันออกก็คือทางข้างหลังบ้านนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ที่เราวางเนี่ยเป็นทิศตะวันตกนะ ถ้าสังเกตดีๆนี่จะมีเงาที่แผงอยู่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันอยู่ใต้หลังคานะครับ ตรงเส้นนี้เลย วางสวนแดดก็ยังทำงานได้อยู่